สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะเด้อบ่ได้พาไปวัดเด้อพี่น้องใส่สุดใส่สิน <laughs> พาพี่น้องมาเข้าครัวนะคะเนาะมื้อนี้สิมาเฮ็ดกับข้าวไทยพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเฮ็ด ผัดกระเพราเห็ดผึ้งพี่น้อง <laughs> เห็ดผึ้งอยู่ป่าอัน camper ล่ะจ้ะแคม campground นะจ๊ะเนาะอ่ะพี่น้องมา อันนี้พริกน้ำปลาขอเฮ็ดไว้แล้วเด้อพี่น้องจ้านี่ พริกน้ำปลาเนาะค่ะเนาะ น้ำปลากับไข่ไข่ดาวเนาะจ้ะเนาะ มาลูกมามาพี่ เออเอามาหนีเลยได้อลูกเด้อ อ่า ขั้นตอนแรกนะคะ นี่ จามแท้ๆฝรั่งบาดนี้อืมลงเบิดเลยพี่น้องเสร็จ ฝรั่งจามแน่นอนค่ะ มันเป็นฝรั่งล่ะข่อยกระจามคือกันล่ะนี่เออเฮ้ย <laughs> ไอแม็ก <laughs> จามสนั่นหวั่นไหวพี่น้อง เอาลงได้บาดนี่โอ้ได้ที่แล้วพี่น้อง เอาเฮ็ดลงได้อจ้าเด้อบาดนี้ แน่ รวดเร็วทันใจเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี่ อันเฮ็ดนี่ต้มมาแล้วเด้อพี่น้องค่อยต้มแล้วค่อยใส่ซองฟรีซเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ก็แค่มันละลายน้ำซื่อๆ ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ ลองลำทำเพลงได้อพี่น้อง ใส่เลยจ้ะ ชูรสพุ่นน่ะผู้ใดบ่กินก็ขอโทษเด้อค่ะ แต่ว่าข่อยกินพี่น้อง รสดีค่ะ น้ำตาลค่ะ ซอสแม็กกี้ น้ำปลา ขาดไม่ได้ก็คือ นี่ค่ะ ซอสหอยเนาะค่ะพี่น้อง ปรุงค่ะบัดนี้เอ้ยมิก อืม พี่น้องจ๋าฟังเสียง โอ้โห อื้อหือ พี่น้องเอ้ย หยอดน้ำกันจักหน่อยพี่น้อง หยอดน้ำจักหน่อย นี่ ครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อนี่ ผัดกะเพราเห็ดผึ้ง <laughs> บ่มีเห็ดปวกกับผัดเห็ดผึ้งเนาะจ้ะเนาะ อือหือพี่น้องเอ้ยเข้มข้นมากเลย หอมแฮงพี่น้อง กินเห็ดจากธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะมันหอมออกมาพี่น้อง แล้วก็ถือเข้ากับเครื่องปรุงเฮาเนาะจ้ะเนาะ อือหือ ตอนนี้ข่อยเปิดหน้าต่างกันพี่น้อง โอ้ my god พี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่จ้า อืม โพดโพบักโม่บักแตง ชิมกันเด้อพี่น้องบัดนี้ โอ้ยแซ่บ อืม สุดยอดเลยค่ะ ใส่น้ำอีกจักหน่อยพี่น้องแห้งแห้ง นี่ มักน้ำจักหน่อย โอ้ยอร่อยมากพี่น้องค่ะสุดยอดแฮง อืม ขั้นตอนสุดท้ายเด้อพี่น้องบัดนี้เห็ดมันสุกแล้วจ้ะบ่ต้องผัดเหิง ผัดแล้วมันสิเปื่อยผัดเหิงหลายเปื่อย ก็ใส่ชูรสอีกก่อนพี่น้องไปกินชูรส <laughs> น้ำตาลนิดนึง ขั้นตอนสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ ปิด ปึ๊บใบกะเพราจ้ะพี่น้องโอ้ <laughs> ไอแม็ก <laughs> มือกล่องเด้อจ้ะไอแม็ก
อืม
อืม
หอมหอม
หอมบ่ลูก
ครับ
ลองกินน้ำแม่บ่
บ่
บ่ครับ <laughs> บ่ครับเฮ้อข้าวกับปีบๆแล้วพี่น้อง ข้าวกับสุกทันเวลาเลยจ้ะ อืมพี่น้องจ๋า สุดยอดบ่ค่ะอาหาร โอ้ย my god ผัดกระเพรา mushroom bolete mushroom เด้อพี่น้องนี่ ภาษาฝรั่งเอิ้นเห็ดเผิงอะจ้ะ สุดยอดค่ะพี่น้อง ตักใส่จานเลยค่ะ